สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ผมก็ผมก็ไม่ได้ตอบเลยก็ เยอะมากก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เสียใจด้วย ก็ผมก็จะสู้อีกนะ ก็ยังเหลือสัญญาอีกสี่ครั้งที่จะสู้ในวันนะก็ยังเหลือสัญญาอยู่สี่ครั้ง ก็พยายามจะสู้ไหมสู้อีก ก็สำหรับแชมป์มันก็ มันเริ่มเลือนลางแล้วล่ะมันก็เลือนลางเข้าไปทุกที มันก็ยากแล้วแหละก็ ก็ ก็ผมก็ สู้อีกสักสี่ครั้งแล้วก็แบบในวันไม่ว่าแพ้หรือชนะก็จะสู้ต่อไปแล้วอาจจะไปต่อยรายการเล็กๆเพื่อเพื่อทำตามความฝันของผมที่จะเป็นแชมป์ สักครั้งหนึ่งในชีวิตในการต่อสู้นักมวยของผมก็พยายามจะสู้ต่อไปหรือว่าถ้ามันต่อยแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ค่อยกลับมาวันอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ ขอบคุณทุกคนก็มีคนบอกว่า อยากให้เลิกทำคลิปผมผมเลิกไม่ได้นะผมชอบทำคลิปนี่คือความสุขของผมก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณ ONE Championship ขอบคุณพี่ชาตรีที่ทำให้ผมมีคนรู้จักได้ขนาดนี้ขอบคุณมาก อ๋อแล้วเจอกันใหม่ผมยังสู้อีกนะอีกสี่ครั้งใน ONE Championship ก็ยังสู้อยู่ ไม่ยอมแพ้นะลุยต่อ
ผมฝากถึงกองแช่งก่อนเลยแล้วกันนะครับใครที่แช่งสินสมุทรใครที่ด่าว่านักมวยเนาะการทำตามความฝันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่าหัวเราะเยาะนะครับการไล่ล่าความฝันการทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้สินสมุทรครับพูดถึงสินสมุทรกลิ่นมีครับ ก็น่าจะออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามีโอกาสอีกสี่ไฟต์นะครับ ถ้าสี่ไฟต์ฟอร์มดีหรือว่ากลับมาเก่งได้เลยเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับได้ไปลุ้นอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องเป็นไฟต์สำคัญสำคัญนะสองไฟต์ต่อไปอาจจะจัดคู่มวยที่สูสีและสองไฟต์สุดท้ายอาจจะไล่เก็บตัวที่ตัวเองเคยแพ้นะครับสินสมุทรกลิ่นมีทำไมเขาถึงต้องพูดแบบนั้นจริงๆสินสมุทรตอนนี้อายุยี่สิบแปดปีแล้วนะครับ สองไฟต์เหรอปีนี้สินสมุทรไม่น่าจะได้ชกแล้วครับ สองไฟต์ปีหน้าถ้าชกสักสามไฟต์หรือว่าปีหน้าชกสองไฟต์ก็จะอยู่กับวันอีกวันสักสองปีนะครับก็ต้องมาดูกันว่ายังไงแต่สินสมุทรความฝันของเขาคืออยากจะมีแชมป์สักเส้นครับ ซึ่งในน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลตรงเนี้ย ราชดำเนินได้ไหมเป็นแชมป์ราชดำเนินพอจะเบียดสู้เขาได้ไหมเป็นแชมป์ประเทศไทยสินสมุทรพอจะไปเป็นได้ไหมหรือว่าแชมป์ช่องเจ็ดสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าสินสมุทรก็น่าจะไปบู๊เหมือนกันนะครับหรือว่าอาจจะไปลุยรายการต่างประเทศหรอนะครับก่อนรายการในไทยก็ยังเปิดโอกาสต้อนรับสินสมุทรเสมอนะผมดูว่ามันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าสินสมุทรจะถนัดหรือเปล่านะครับในมวยห้ายกแต่จริงๆเราเองก็มีพื้นฐานมาจากมวยไทยห้ายกกันทั้งนั้นครับสินสมุทรนะครับเป็นคนพื้นเพ จากเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับเติบโตมาในค่ายมวยซึ่งมีลุงเป็นเจ้าของชื่อค่ายมวยว่าสิทธิ์อนะครับโดยญาติสนิทในตระกูลหลายคนก็เป็นมวยดัง เขาก็ซึมซับวิชามวยไทยมาตั้งแต่เด็กครับและก็เริ่มเส้นทางบนผืนผ้าใบตามรอยพี่ชายนั่นก็คือสุดสาครกลิ่นมีครับ นักมวยที่ต้องบอกว่าชื่อดังสุดๆเหมือนกัน โดยโครงสร้างรูปร่างที่สูงใหญ่สินสมุทรไม่สามารถหาคู่ชกในประเทศได้ในตอนอายุ สิบเจ็ด ปีนะเขาก็เลยต้องตัดสินใจไปชกต่างประเทศนะครับภายใต้สีเสื้อสอกลิ่นมีค่ายมวยที่คุณพ่อของเขาก่อตั้งด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เก็บแต้มชัยจากเวทีนานาชาติมาไม่ว่าจะเป็นอิตาลีรัสเซียจีนและก็อีกมากมาย สินสมุทรเองก็ได้โอกาสเข้ามาสู้ในรายการวันในฐานะเป็นมวยแทนนะครับโดยเจอกับนักคิกบ็อกซิ่งนะครับชาวดัตช์ตอนนั้นเจอกับทางนิกกี้โฮเกนและก็หักปากกาเซียนครับ ก็ถือว่าหักปากกาแหละเพราะว่าชนะน็อกแบบช็อกโลกเลยอะสินสมุทรเป็นใครก็ไม่รู้นะมาตบนิกกี้โฮเกนนะครับก็สร้างชื่อกระฉ่อนให้เขาแล้วก็คว้าสิทธิ์ขึ้นไปสู้ในรายการวันอย่างยาวนานมาถึงทุกวันนี้ครับ ฟอร์มหลังของสินสมุทรนะครับ นี่ฮะศึกวันเอ็กตบนิกกี้โฮเกนนะครับชนะน็อกยกสองต่อมาก็ชนะน็อกเลียมโนแลนแล้วก็ได้ไปเจอตัวท็อปๆเลยอะอย่างริเกียนอย่างเงี้ยนะครับก็ไปแพ้ให้กับริเกียนแบบไม่เอกฉันท์ต่อมานะครับเจอกับริเกียนอีกไฟต์หนึ่งวันลุมพินีเก้าก็แพ้น็อกให้กับริเกียน มีเจอกับทางวิกเตอร์เท็กเซราครับก็ชนะ ที เค โอ วิกเตอร์เท็กเซราเจอมูซินฟาซีก็ชนะมูซินฟาซีและ สองไฟต์ล่าสุดครับมีแพ้น็อกให้กับดูมิทรีเมนซิคอฟและก็แพ้คะแนนให้กับยูเซฟอาซูอิกครับ สินสมุทรเองดูฟอร์มอย่างนี้จริงๆก็ยังไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะครับเพราะถ้าเทียบจริงๆเขาชนะสี่ไฟต์และแพ้สี่ไฟต์เพียงเท่านั้นแต่ด้วยความที่เป็นคนดังครับ กระแสวิพากษ์วิจารณ์มันก็เข้ามาเยอะเหลือเกินก็เป็นกำลังใจให้สินสมุทรครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเส้นทางต่อไปของเขาจะเป็นยังไงหวังว่าแฟนหมัดมวยของเรานะครับก็ยังตามให้กำลังใจนักชกไทยทุกคนอยู่เสมอครับ